คำว่าครอบครัว มีหนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่พ่อแม่ลูก คำว่าขอโทษรักษาครอบครัวไว้ไม่ได้ เรารักษาอยู่ฝ่ายเดียวเพื่อที่จะกอดเป็นครอบครัวเพื่อลูก บอกเลยนะเคยทำมาแล้ว ไม่มีวันและทำไม่ได้ นะเราจะยอมทุกข์ยอมกอดยอมรับเพราะอยากกอบกอดครอบครัวไว้ให้ลูกนะ เจ็บค่ะ เจ็บสุดตุยสุดช้ำสุดนะไม่มีคุณค่าเลยคือตัวเรา อืมเพราะฉะนั้นน่ะการทะเลาะกันผัวเมียเนี่ยแยกแยะ เนาะเคลียร์กันถอยหลังมาหากันนั่นเขาเรียกว่าครอบครัวแต่จะมายืนหลัก เป็นหลักอยู่คนเดียว หยุดเถอะลูกเอ้ยไม่ต้องทำหรอก โลกสมัยนี้ครอบครัวแตกแยกแต่ซอยกันเลี้ยงลูกมีความสุขมากกว่าดีกว่าอยู่เป็นครอบครัว แล้วทะเลาะวิวาทนะหาความสุขบ่ได้หน้าตาเศร้าๆไว้ให้ลูกเจ้าเบิ่ง มันยิ่งจะทำร้ายความรู้สึกเพราะว่าผัวเมียจ้องตากันบ่ได้ เนาะตัดคำว่าผัวเมียออก เป็นหน้าที่แค่พอ นะแค่แม่แล้วก็ซอยกันเลี้ยงลูกไป โลกปัจจุบันเป็นเรื่องปกติบ่ว่าหญิงหรือชายดีบ่ได้หาไม่จนได้ดีแต่ให้ทิ้งซะก่อนก่อนที่จะหาใหม่ อย่าไปคบคู่ซ้อนเพราะความผิดนั้นมันเจ็บและความรู้สึกเฮาก็บ่อยากเจอเช่นกันสาบ อันนี้ฝากบอกถึงเด็กๆเนาะที่กำลังอกหักที่กำลังคิดและกำลังโทษตัวเองกับชีวิตที่จะต้องก้าวไปในวันข้างหน้า นะ โลกสมัยนี้ เนาะฟ้าส่งมาความรักนะจริงทุกรอบนะไม่ต้องเรียกว่าขึ้นรถผิดหรอกมันเป็นจังหวะเราขึ้นรถไปชลบุรีเราก็มีความสุขระหว่างทางนะพอหมดเวลารักอืมเราก็ให้จากกันด้วยดีอย่าได้เอาความโกรธความโทษอย่าได้เอาอารมณ์ที่มาวีดวินอย่ามาบอกว่าเรารักที่สุดดีที่สุดนะอืมทำไมเขาถึงเป็นแบบนี้มันหมดรักกันได้มันไม่ใช่รุ่นแรกของ โลกของมนุษย์หนูเป็นรุ่นที่แบบ นะเด็กๆรุ่นใหม่ปัจจุบันนะยายจ๋าขอบอกว่าให้รักตัวเองให้มากๆหนึ่งเราไม่ทำผิดใครนี่คือความภูมิใจของตัวเองสองถึงเวลานี้หมดรักถึงแม้มีลูกเราก็พูดความจริงไม่ว่าจะแยกย้ายกันหรืออยู่ด้วยกันเราก็ รักและดูแลช่วยกันดูแลได้แล้วยิ่งตัดคำว่าสามีออกไปเป็นผัวตัวเองก็ห่วงไงนะแล้วเราอาจจะเป็นหน้าที่พ่อที่ดีและแม่ที่ดีตัดความหึงหวงช่วยกันดูแลลูกน้อยๆให้เติบโตไปเท่าที่เราทำได้อันนี้คือปัจจัยสำคัญขอเป็นกำลังใจให้กับเด็กๆลูกๆนะคะ อืมหลานๆเนาะด้วยนะคะทุกคนถ้าอยู่ในจังหวะคิด อย่าโทษตัวเองความผิดมันไม่ได้เกิดขึ้นฝ่ายเดียว ถ้ามันเกิดขึ้นวันนี้อ่าไปไม่ได้ทนมาแล้วอดมาแล้วมันไม่รอดเราก็ต้องถอยหลังมารักตัวเอง ความรักการมอบและการใส่ใจลูกเต้ามันมีได้หลายช่องทางลูกเอ้ยจริงๆนะ อย่ายึดมั่นแล้วอย่าทำร้ายตัวเองชีวิตเรามีค่า ทุกครั้งนี้ตอนนี้กำลังเจ็บเช็ดน้ำตา แต่ถ้าพ้นข้ามจากวันนี้ไปหนูจะรู้ว่าหนูเป็นคนเก่งและมีพลัง สู้กับชีวิตและจะเป็นความภูมิใจให้กับลูกนะลูกสาวแม่ฝากถึง